สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้สงบจิตสงบใจที่จะเข้ามาฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันพระองค์เจ้าสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 12 มกราคมพระองค์ทรงตรัสว่าให้เราเป็นผู้เตรียมเจ้าสำหรับวันนี้เพราะเรารู้ดีว่าวันนี้ ของเจ้าจะเป็นเช่นไร ลูกเอ๋ยเจ้าอาจอยากเห็นแผนชีวิตของเจ้า บอกซึ่งถึงทุกทางโค้งหรือทางแยกของการเดินของเจ้าเจ้าจะรู้สึก พร้อมเมื่อเจ้ารู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไรแต่ลูกเอ๋ยวิธีที่ดีที่สุดที่จะเตรียมไว้ให้พร้อมเผชิญกับสิ่งใดก็ตามในวันนี้ขอการให้ ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับเราเราจะไม่บอกเจ้าว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่เราจะช่วยเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับการเดินทางนั้นเราจะเป็นเพื่อนร่วมทางของเจ้าในทุกๆย่างก้าวที่เจ้าเดินลูกเอ๋ยจงพูดคุยกับเราอย่างสม่ำเสมอและเรียกชื่อของเราเมื่อเจ้าแสวงหาเส้นทางที่จะต้องเดินไปเจ้าสามารถเผชิญกับวันนี้ได้ หากเจ้าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราการสถิตอยู่ด้วยของเราจะเป็นแผนที่ชีวิตที่ดีที่สุดของเจ้า ให้เรามา ฟังในข้อพระคำในอพยพบทที่ 33 ข้อ 14 ฝ่ายพระองค์ตรัสว่าเราเองจะไปกับเจ้าและให้เจ้าได้พัก ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 4 ถึงข้อ 7 จงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใดท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลได้นอกจากจะ เข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้นเราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนงผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะเกิดผลมากพระเจ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยถ้าผู้ใดไม่ได้เข้าสนิทอยู่ในเราผู้นั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนงแล้วก็เหี่ยวแห้ง และถูกเก็บ เอาไปเผาไฟ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเรา และถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้ว ท่านจะขอสิ่งใด ซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกๆทุกคน ยามมีปัญหาพระองค์จะทรงช่วยแก้ปัญหานำเราเดินไปในทางที่ถูกที่จะไม่มีบาปพระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตา กับลูกทุกคนตลอดมา พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตและอวยพระพรให้ลูกทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์มีความสุขในหน้าที่การงานมีเงินใช้จ่ายไม่ขัดสนใดๆไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นในครอบครัว และพ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วย พระองค์เจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ